มิว นิษฐาถ่ายภาพกับสามีและลูกๆ คอมเมนต์เอกฉันท์มาก ใครเอ่ยไม่เข้าพวก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
มิว นิษฐาถ่ายภาพกับสามีและลูกๆ คอมเมนต์เอกฉันท์มาก ใครเอ่ยไม่เข้าพวก ขอเบรกรับงานละครแบบยาวๆ ไปก่อนสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐาที่ตอนนี้ได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองมีน้องมารินและน้องมาคินเป็นโซ่คล้องใจให้กับสามีหนุ่มไฮโซเซน ธราภุช เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดไฮโซเซนก็ได้เผยภาพน่ารักน่ารักเมื่อพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกถ่ายภาพกรุ๊ปช็อตส่งยิ้มให้กล้องอย่างสนุกสนาน พร้อมเขียนแคปชั่นแซวครอบครัวตัวเองว่า "Chaotic ชุลมุน วุ่นวายชุลมุน" โดยหนูน้อยทั้งสองคนน้องมารินและน้องมาคิน ต่างก็ผลัดกันเสิร์ฟความน่าเอ็นดูได้อย่างน่ารักจริงๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นต่างเทหัวใจให้รัวๆ กับครอบครัวของมิว นิษฐากันยกใหญ่ อีกทั้งยังอดแซวไม่ได้ด้วยว่าแฝดสามเชื้อพ่อแรงมาก ไม่มีแววของแม่เลย เป็นพ่อนะล้วนสามฝาแฝด แม่ไม่เหมือนใครเลย เหมือนแม่มิวกับแฝดสามเลยค่ะ